ปลาอาหารมาที่นี่พอสมควร พี่น้องเป็นห่วงพวกเราก็นำข้าวปลาอาหารมาให้ แต่ฟากฝั่งเขาเป็นห่วงคนของเขา แต่ไม่ได้นำข้าวปลาอาหารมาให้ กลับนำหญ้ามาให้กิน คือมันแตกต่างกันชัดเจน ไอเราเป็นมนุษย์เราก็ต้องกินข้าว แต่พวกมันนำหญ้ามาให้ควายกินด้วย คือฟังภาษาคนไม่ค่อยรู้เรื่องฮะ เขาพูดภาษาคนมันก็ไปอีกอย่างหนึ่ง มันสมแล้วครับ เหมือนกับควาย ใช่ฮะ คือกวปก็ยังเน้นจุดยืนเดิม วันพรุ่งนี้เวลาบ่ายสองโมง ผมจะยื่นหนังสือให้ประธานสภา แล้วก็บรรจุสวัสดิการชีวิตของพี่น้องประชาชนเข้าไป ท่านไม่ต้องกลัวครับ ผมไม่มีลืมครับ หลายคนบอกเฮ้ย ศรลักษณ์ กวปจะลืมหรือเปล่า บรรจุประโยชน์อะไรเข้าไปให้บ้าง พรุ่งนี้ชัดเจนครับ พอถ้าผ่านวาระสามวันพุธหน้าเสร็จปั๊บ เงินสองล้านล้านผ่านเสร็จปุ๊บ พรบนิรโทษกรรมเข้าเสร็จ ทีนี้ก็แก้กฎกติกาอย่างที่เราต้องการ พอแก้กฎกติกาปุ๊บร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนขึ้นมา ตั้งสสลที่มาจากประชาชนขึ้นมา เอาประชาชนมามีส่วนร่วมในการร่างรัฐธรรมนูญ อันดับแรกที่จะต้องบังคับ หนึ่ง บังคับเรื่องสวัสดิการของพี่น้องก่อน คนเสื้อแดงที่มาร่วมชุมนุมสนับสนุนประชาธิปไตย ที่เสียชีวิตบาดเจ็บทุพพลภาพ แล้วก็มีผลกระทบที่ไปร่วมชุมนุมในการส่งเสริมประชาธิปไตย ผมจะต้องให้สภาบรรจุปูนบำเหน็จบำนาญให้กับพี่น้อง คนที่เสียชีวิตจากชื่อนายแดงต้องเป็นพลเอกเสื้อแดง เสร็จแล้วต้องรับบำเหน็จบำนาญเข้าไปในฐานะเสียสละแล้วได้รัฐบาลที่เป็นประชาธิปไตยมาบริหารประเทศ คนเหล่านี้ต้องให้เขาบาดเจ็บ สองพัน กว่าชีวิต ต้องดูแลชีวิตครอบครัวเขา เพราะว่าคนเหล่านี้เท่ากับเป็นนักรบที่เสียสละ ปกป้องประชาธิปไตย ส่งเสริมประโยชน์ของประชาชน พอคนเหล่านี้ตายกลางท้องถนน บาดเจ็บ สองพัน กว่าชีวิต ข้าวได้เกวียนละ หมื่นห้าพัน ทันที บัตรฉุกเฉิน ประชาชนใช้กันทั้งประเทศทันที กองทุน ได้เพิ่มทันที แล้วกำลังจะได้ สองจุดสอง ล้านล้านรถไฟความเร็ว แล้วกำลังจะได้ โครงการงบประมาณ แผนป้องกันบริหารโครงการน้ำไม่ให้น้ำท่วมประชาชนต่อจากนี้พี่น้องไม่จมน้ำอีกแล้ว อย่าลืมครั้งที่แล้วน้ำท่วมปีห้าสี่พี่น้องเสียชีวิตไม่ต่ำกว่าแปดร้อยชีวิต เห็นไหมครับ ถ้าไม่มีคนเสื้อแดงตายกลางท้องถนน ไม่มีคนเสื้อแดงบาดเจ็บ มันจะมีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นหรือไม่ ก็ไม่มี แล้วฉะนั้น ต้องปูนบำเหน็จบำนาญให้เขา ยังเชื่อ นายวสันต์ผู้ทอง ต้องเป็นพลเอกวสันต์ผู้ทอง โลเทสอ้าวมาแล้วเสียง ไฟดับ คือผมเนี่ยพยายามนั่งคิดมาตลอดแล้ววันนี้ผมก็นั่งเขียนร่างฉบับของกวปและพี่น้องประชาชนเรียบร้อยพร้อมที่บรรจุสวัสดิการชีวิตของประชาชน ทำไมผมจึงกล้า ต้องนำเสนอเอา แล้วที พันเอกล่มเกล้าแม่ง แบกปืนมากระชับพื้นที่ประชาชนทำให้ประชาชนตายไอ้นั่นทำให้ประชาชนตายไม่ได้สนับสนุนประชาธิปไตยทั้งหน่อย เสือกตายปุ๊บได้พลเอกล่มเกล้า ปูนบำเหน็จบำนาญให้ทันทีเอาแล้วเสื้อแดงพี่น้องผมอ่ะ มันต่างกันครับไอ้นั่นมาขัดขวางได้แม่งขึ้นยศพลเอก ฉะนั้นคนเสื้อแดง ต้องมียศ ต้องขึ้นยศให้คนเสื้อแดงจะเป็นยศอะไรแล้วแต่ จะไม่เป็นรูปกระทำแต่ผมต้องเรียก ในเมื่อว่าคนเสื้อแดงเสียสละถ้าไม่มีเขาวันนั้นไม่มีพวกเราวันนั้นผมถามหน่อยครับจะมีรัฐบาลนี้หรือไม่ก็ไม่มี ฉะนั้น ผมไม่เคยลืม พี่น้อง ที่เป็นวีรชน และผมก็พยายามดูตลอดมาว่าใครวะจะหา บำเหน็จบำนาญให้พี่น้องผมบ้างก็ไม่มีองค์กรที่พาไปก็ไม่เคยพูด ฉะนั้นกวปต้องออกมาพูดและต้องนำเสนอ ตลอดมา นี่ไม่ต้องเอาอะไรมากพี่น้อง แค่พี่น้องที่ไม่เสียชีวิตเนี่ยบางคนครอบครัวแตกแยก บางคนต้องทิ้งกับสามี บางคนต้องทิ้งกับภรรยาแล้วก็ไปได้ภรรยาใหม่สามีใหม่ผมก็ไปเจอเอ้าแล้วท่านได้ใครล่ะก็ได้กับอีกคนเก่านั่นแหละ แล้วจะเลิกกันทำไมล่ะ สลับเขาเรียกว่าสับขาหลอกมัน วันนั้นเจอผมเฮ้ยประธานนกเขาศรรักผมเนี่ยเลิกกับภรรยาแล้วนะ เอาไปเจอภรรยาศรรักพี่เลิกกับสามีพี่แล้วนะ ทำไมล่ะพี่ต้องเลิกมันทนไม่ได้ เราไปเรียกร้องประชาธิปไตยไปตามหาประชาธิปไตยไม่ได้สักทีพี่เลยเบื่อเลิกกันเลย พอเจอกันอีกวันนึงศรรักพี่ได้สามีใหม่แล้วนะ เจอผู้ชายบอกพี่ได้ภรรยาใหม่แล้วนะใครล่ะอีกคนเก่านั่นแหละ ผมบอกดีแล้วล่ะ ทุกอย่างเดี๋ยวมันจะกลับมาหากันเองเพราะว่าเราอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง ฉะนั้น ผมต้องขอบคุณพี่น้องจริงๆวันนี้เนี่ยความดีความชอบเนี่ยกวปก้าวเดินและก้าวเดินเคียงบ่าเคียงไหล่กับพี่น้องประชาชนเนี่ย ความดีความชอบต้องปรบมือให้กับพี่น้องเต็มๆ อย่ามาบอกว่าผมอย่ามาบอกว่าหนุ่มโคราชอย่ามาบอกว่าสมศักดิ์จะมาบอกว่าทีมงานกวปไม่ใช่ ทุกอย่างที่ทำเนี่ย พี่น้อง สั่งให้ผมทำ และไอ้ผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ยึดติด พอเขามาสอบสวนผมบอกว่า พี่น้องสั่งให้ผมทำ คือฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงผมว่าผมเนี่ยจะยึดติดกับตำแหน่งหน้าที่ไม่เคยต้องการเลย เดี๋ยววันหนึ่งผมจะคืนให้หมดคืนให้หมดทุกอย่างเลยพร้อมคดีอีกสิบเจ็ดคดี คือไม่เอาอะไรสักอย่างผมจะไปแต่ตัว ผมมากวปมาแต่ตัวเวลาไปผมก็ไปแต่ตัวคดีพี่น้องเอาไปก็แล้วกัน คือมันเป็นอย่างนี้จริงๆฉะนั้น จุดยืนของกวป จะทำเพื่อผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเท่านั้น บางคนบอกว่าตั้ง กองบริจาค ผมถามหน่อยครับ เขามีน้ำใจมาใส่ ผมไม่ได้ตั้งกล่องบริจาคกวป เดินทำงานประชาชนเขาทนเห็นไม่ได้กวปมันภาคประชาชนเว้ยมันไม่ได้มีนักการเมืองหนุนไม่ได้มีพรรคการเมืองหนุนเหมือนกับไอ้พวกหน้ากากขาวไม่ไม่ไม่เหมือนกับไอ้พวกอยู่สวนลุมอันนั้นพรรคประชาธิปัตย์เขาหนุนเขาก็มีตังค์อะดิ ไอเรามันไม่มีใครหนุนนะครับ มีแต่พี่น้องประชาชนช่วยกันหนุน และทำไมผม ทำไมผมต้องเลือกแบบนี้ผมทำไมไม่เลือกแบบนั้น ก็เลือกแบบนั้นได้ยังไงล่ะครับเลือกแบบนั้นมัน มันอยู่กับความโกหกตอแหลเราเลือกไม่ได้ แต่ที่ผมเลือกอยู่กับพี่น้องเพราะว่าเราอยู่กับความเป็นจริง จนกูก็จนจริงเว้ย ตายเพื่อนกูก็ตายจริงเว้ย เจ็บมันก็เจ็บกันจริงๆเว้ย เข้าคุกก็เข้ากันจริงๆ ฉะนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างเราอยู่กับความเป็นจริง เราก็จะต้องกอดคอกันไปอย่างนี้แล้ววันหนึ่งเราก็จะได้ความจริงไงครับพี่น้อง เพราะว่าเราไม่เคยบิดเบือนความจริง ผมจึงกราบเรียนว่าพรบ หรือว่าสวัสดิการที่ผมจะนำเสนอในส่วนของกวป ข้าว เกวียนละหมื่นแปดอย่างต่ำนะครับ หลายคนถามผมว่าเฮ้ยมันจะให้ได้ยังไงว่าข้าวเกวียนละหมื่นแปดผมถามว่าทำไมจะให้ไม่ได้ ข้าวนี่ให้ได้เลยเกวียนละหมื่นแปดถ้าตัดความชื้นแล้วจะเหลือหมื่นห้าเต็มๆ จริงๆเพดานเราต้องการหมื่นห้าแหละแต่เราตั้งไว้หมื่นแปดเพื่อให้ตัดความชื้นออกไง เห็นไหมฮะ ทีนี้หลายคนบอกว่าเฮ้ยจะเอาเงินไหนมาหนุนข้าวล่ะเอาแล้วทีน้ำมันมึงยังไปหนุนได้อะ สินค้าคนไทยแท้ๆเลี้ยงคนไทยมาตั้งแต่ ตีนเท่าฝาหอยเดี๋ยวนี้อันนั้นเท่า คือ เมื่อก่อนนะ เขาบอกว่าตีนเท่าฝาหอยวันนี้เนี่ย มันเท่า ตีนแล้ว นั่นแหละ ก็คือหมายความว่าเลี้ยงกันมาจนเติบโตขึ้นมาขนาดนี้ผมถามว่าถ้ากองทุนเนี่ย จากที่ไปสนับสนุนเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องเนี่ยเอามาสนับสนุนชาวไร่ชาวนา ชาวนาอยู่ดีกินดีทุกอย่างมันสะพัดไปหมดแหละครับ เห็นไหม คิดง่ายนิดเดียวบางคนบอกกลไกตลาดโลกมันไม่มีละโกหกมึงอย่าตอแหลกันเลย จะตอแหลทำไมเมื่อก่อนคนไทยมีสี่สิบสี่ล้าน สวัสดีครับ เนี่ย พูดกันตรงๆเลยฮะ แม่ผมเนี่ยนะ เมื่อก่อนเนี่ยให้ทองมาครึ่งสลึงตอนนี้เติมเป็นสลึงหนึ่งละ เดี๋ยวก็จะเป็นบาทหนึ่ง นี่ให้ยี่สิบบาทความจริงให้ทีละยี่สิบ ใส่ร้ายจริงๆอันนี้ผมพูดเล่นผมพูดเล่น ให้ทีละยี่สิบบาท แต่ผมเก็บไว้เก็บไว้ อันนี้ปลาร้านะฮะอ่าโอ้เยี่ยมมากเลยถ้าเอามานี่ถ้าเอามาทันกลางวันนี้ได้ปลากันแล้วเนี่ย
ไปที่หมู่บ้านถาวรนิเวศหนึ่งด้วยนะ
ครับผมครับ อ้าวขอบคุณพี่แหม่มพี่แหม่มหมู่บ้านถาวรนิเวศหนึ่งนำปลาร้ามาให้ชาวเสื้อแดงพี่แหม่มขอให้พี่แหม่มสุขภาพร่างกายแข็งแรงสวยวันสวยคืนมีอารมณ์ตลอด คืออารมณ์ขันนะฮะ คืออย่าไปมีอย่างอื่น แต่ถ้าเอามาตอนกลางวันเนี่ยได้ใช้แล้วเนี่ย เพราะว่ามันเป็นอาวุธชีวภาพ คือเจอเข้าไปแล้วบอกว่าหมามุ้ยกับหมามุ้ยเถอะ อันนี้มันแรงยิ่งกว่าหมามุ้ยแล้วล้างกว่าจะออกเนี่ยสุดยอด วันหลังเนี่ยนะผมจะบอกให้ ไปเอาไปเอาไอ้ไอ้โคลนควายอ่ะที่ที่อยู่ต่างจังหวัดอ่ะ มันเหม็นจริงๆนะกลิ่นโคลนสาบควายเนี่ยเหมือนกับเพลงร้องเปรียบเลยเหม็นมาก นะนะ ผมจึงกราบเรียนว่าขอบคุณฮะขอบคุณแม่ผมให้มายี่สิบยี่สิบทุกวันทุกวันก็ได้หกร้อยนะเดือนนึงอ่ะ นี่แหละฮะเงินเนี่ยเอาเก็บไว้เป็นกองทุน กองทุนที่จะก้าวเดินไป ยื่นหนังสือแล้วก็เรียกร้องประชาธิปไตย ผมจะบอกอย่าไปดูถูกนะอย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าไปคอยอะไรที่มันลมลงแรงๆไม่ต้องหมิ่นได้วันละยี่สิบยี่สิบยี่สิบเนี่ยท่านลองคิดดูฮะ สิบปีเท่าไหร่อ่ะ ผมดูทีวีจำได้ไหมดูมีมีคนมีตอนนี้เขาบวชแล้วชื่อนายอะไรผมไม่ทราบเก็บเงินฝากวันละยี่สิบยี่สิบยี่สิบ ได้เงินเป็นล้านอ่ะ นี่สุดยอด ผมถึงบอกว่าอย่าไปหมิ่นเงินน้อยอย่าไปคอยอะไรที่มันเป็นลมลงลมลมแรงๆเราต้องมาช่วยกันทำ ฉะนั้นกวป.ก็จะก้าวเดินในช่วงที่เขาเปิดสภาวันพรุ่งนี้บ่ายสองผมก็จะยื่น สวัสดิการชีวิตของประชาชนผมตั้งแล้วนะ สวัสดิการผู้พิการ เด็กตั้งแต่อายุสี่เดือนเป็นต้นไปจนถึงสิบแปดปีเนี่ยรัฐต้องดูแลจนกว่าอายุจะถึงสิบแปดปี อย่างต่ำเริ่มต้นที่ หนึ่งพันสองร้อย ก่อน รัฐต้องดูแลครับเอาเหมือนประเทศที่มันเจริญแล้วอะฮะ ถามว่าประเทศทำประเทศไทยเนี่ยทำได้ไหมทำได้ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวประเทศไทยสมบูรณ์ทุกอย่างทำได้เลยบางประเทศมีแต่น้ำมันมันยังทำได้เลย นี่ประเทศไทยเนี่ยของเรามีพร้อมหมด แต่ของเรามันเสียอย่างเดียวครับเสียอย่างเดียวประเทศไทยเราเนี่ยทุกอย่างมันมีพร้อมหมดสิ่งที่เราควรคัดออกคือโจรปล้นประเทศ ประเทศไทยมันไม่ดีตรงนี้แหละฮะมันมีโจรคอยปล้นประเทศและรัฐธรรมนูญฉีกกันมาสิบแปดฉบับ ต่อไปเนี่ยมันจะเป็นฉบับที่สิบเก้า ฉบับของประชาชน แล้วจะเป็นฉบับถาวรทีนี้ ใช้กันยาวเหยียด เพราะว่ามันเป็นวาระสุดท้ายของกลุ่มอำมาตย์เปรม รูปอยู่ข้างหลังมองหน้าเอาไว้ คือเปรมเนี่ยต้องมองหน้าเอาไว้ ไม่ใช่อะไรละอีกไม่นานตาเปรมเดี๋ยวก็ต้องไปอะฮะ เชื่อผมดิเดี๋ยวก็ต้องไป ทุกวันนี้ เพื่อนๆก็รออยู่แล้วแม่ทวดก็รออยู่ หลวงตาบัวก็รออยู่ หลวงตาบัวก็กวักมือเปรมเมื่อไหร่จะมาหาหลวงตาเมื่อไหร่จะมาหาหลวงตา ส่วนแม่ทวดแม่ตาชวนเขาเป็นเพื่อนซีปึ๊กกับตาเปรมนะ เขาก็บอก ตาเปรมมาหาเถอะพอปล่อยให้เด็กมันดูแลบ้านดูแลเมืองแกจะไปยุ่งกับเขาเลยแกมันแก่แล้ว นี่จริงๆ ทีนี้ผมก็อยากจะบอกแม่ทวดด้วย ตอนนี้แม่ แม่ห่วงตาเปรมอ่ะ ก็ดีแล้วล่ะรีบเอาไปแต่คนที่ต้องรีบเอาไปคนนึงเดี๋ยวแม่จะเหงาตาชวนลูกแม่ ตอนนี้เริ่มเลอะเลือนเคยบอกว่าประกาศชัดเจนว่า เชื่อมั่นในระบอบสภาเดี๋ยวนี้ตาชวนไม่เชื่อแล้วฮะตาชวนกลับไปเป็นนู่นพาผู้นำกุยเดินข้างถนน เห็นไหมฮะตาชวนเขาบอกคนเนี่ยพออายุมากแล้วจะกลับมาเหมือนเด็กตาชวนก็เลยทำตัวเหมือนเด็กกุยไง นี่แหละครับ ฉะนั้น สวัสดิการชีวิตพี่น้องประชาชนร่างของกวปและพี่น้องประชาชน ผมถามว่าเด็กที่อยู่ในท้องสี่เดือนเนี่ยทำให้มันเหมือนต่างประเทศเริ่มต้นช่วยเหลือเดือนละ หนึ่งพันสองร้อย บาท เห็นเห็นด้วยไหม เห็นด้วยไหม สมมุติว่าใครมีท้องเนี่ยพอลูกได้สี่เดือนปุ๊บไปตรวจเนี่ย รัฐต้องช่วย หนึ่งพันสองร้อย บาททุกเดือนจนถึงอายุสิบแปดปีเรียนเรียนฟรีทั้งหมด ไม่ใช่ไปไปประกาศอย่างอภิสิทธิ์นะเด็กเรียนฟรีแต่แม่งพ่อแม่จ่ายตังค์ ถามว่าบางทีผมก็จะโกรธเขาเหมือนกันแหละแต่โกรธไปก็โกรธไม่ลงเพราะว่าพรรคประชาธิปัตย์มันพูดไม่เคยหมดมันบอกว่าเด็กนักเรียนเรียนฟรี จนจบใช่สินักเรียนมาเรียนฟรีอยู่แล้วแต่พ่อแม่เสียเงินตลอด แต่ต่อจากนี้ไป ฉบับของประชาชน เด็กนักเรียนเรียนฟรีพ่อแม่ไม่ต้องจ่ายเงิน เห็นไหมฮะ อันนี้ผมยื่นจริงๆนะวันพรุ่งนี้ผมยื่นจริงๆไม่ใช่พูดเล่นนะกวปไม่มีพูดเล่นนะพูดแล้วเอาจริงนะ จะบอกให้ เห็นหน้าอย่างนี้เอาจริงนะ ไม่ใช่ว่าเออเห็นมันพูดสนุกสนานพูดเหมือนกับเอาไม่จริงจริงนะ ดูดูนะ ทุกอย่างเนี่ยเห็นปะอยู่ตุลาการจนว่าสันสร้อยพิสุทธิ์ทนไม่ได้ กลัว กลัวอะไรครับกลัวความจริง ถามว่าเขากลัวเราไหมเขาไม่ได้กลัวนะเขากลัวความจริงเราเนี่ย เรามีกำแพงเรามีพวก ที่ปกป้องเราคืออะไรครับ นั่นแหละครับคือความจริงอยู่ข้างเรา ไอ้พวกนั้นมึงจะเอาคนมาสักเท่าไหร่ก็ช่างเถอะ แต่ โกหกมันอยู่ข้างมันนะโกหกมันจะมาสู้กับความจริงได้ไงฮะ มันสู้ไม่ได้ จึงต้องถอยล่นไปไง ฉะนั้น ผมต้องเพิ่มสวัสดิการให้พี่น้อง แล้วก็ให้ทางสภาเนี่ยร่างกฎหมายมาคุ้มครองชีวิตประชาชน เอาให้ชัดๆว่ามาตราไหนที่จะคุ้มครองประชาชนได้อะ ไอ้ที่พวกโจรมันปล้นประเทศมามันยังเขียนมาตราสามศูนย์เก้าเดี๋ยวพี่สมศักดิ์จะมาเล่าให้ฟังนั่นแหละ ทีนี้เราก็เขียนขึ้นมาใหม่มาตราสามหนึ่งศูนย์ คุ้มครองชีวิตพี่น้องประชาชน ผมถามหน่อยเรานั่งฟังเรานั่งฟังการปราศัยมากี่ปีมีใครนำเสนออย่างนี้ไหม ไม่มี มันเป็นครั้งแรกถามว่าทำไมกวปคิดได้เอากับประชาชนไปเข้าฝันผมอะ ประชาชนคนไหนล่ะกับพี่น้องผมที่ยอมเสียชีวิตไปไงบอกเฮ้ยศรลักษณ์ เพราะว่าอย่าลืมวันแรกที่วสันต์ผู้ทองตายตรงนี้นะผมอยู่ด้วยแต่ผมไม่ได้อยู่สี่แยกคอกวัว ตอนนั้น ผมอยู่สี่แยกคอกแพะ ถ้าวันนั้นผมอยู่สี่แยกคอกวัวผมก็จะโดนเหมือนวสันต์ผู้ทองแต่บังเอิญว่าผมไปอยู่ที่สี่แยกคอกแพะแพะเลยรับบาปแทนผม เห็นไหมฮะ ผมจึงกราบเรียนพี่น้องว่าพอเขาเข้าฝันผมจริงๆนะฮะอันนี้ผมไม่ได้ผมไม่ได้โกหกท่านนะ ผมถามหน่อยเราสู้กับนักกฎหมายขั้นเทพนะครับ ไอ้พวกที่เป็นตุลาการอยู่แม่งขั้นเทพทั้งหมดนะนักกฎหมายแต่จับเราได้ไหมจับไม่ได้ เพราะอะไรครับความจริงอยู่ข้างเรา แล้วก็ดวงวิญญาณวีรชนเนี่ยคอยส่งข้อมูลให้กับเรา คนไหนเล่นไพ่คนไหนปากเบี้ยวรู้หมด รู้หมดอ่ะ โอ้ก็มาบอกผมสะกิดผมรู้หมด ฉะนั้น ผมจึงบอกว่าท่านสบายใจได้ครับพี่น้องเราที่เสียชีวิตไม่ได้ไปไหนอยู่กับเราเนี่ยเพราะว่าเขาอยากจะเห็น อำนาจกลับคืนสู่พี่น้องประชาชนและวันที่เป็นประชาธิปไตยเต็มใบวันนั้นเราจะทำบุญใหญ่ให้กับพี่น้องเรา ผมก็ปรึกษาอยู่หลายคืนฝันอยู่หลายคืนว่าเนี่ยเดี๋ยวผมจะยื่นผมจะยื่นสวัสดิการให้กับท่านเนี่ยได้ไหมบอกได้เลยเดี๋ยวเขาจะไปจับมือประธานสภาเซ็นเอง เห็นไหมฮะ เขาจะ เข้าไปจับมือประธานสภาเซ็นเอง ผมบอกว่าเอาอย่างนี้นะเราก็คุยกันในฝันบอกว่าเดี๋ยวผมจะให้ท่านเนี่ย เป็นนักรบที่เสียสละปกป้องและ สนับสนุนประชาธิปไตยท่านต้องมีบำเหน็จบำนาญและดูแลลูกหลานของท่านเห็นดีด้วย แล้วจะทำยังไงล่ะบอกเดี๋ยวยื่นเข้าไปเดี๋ยวจะไปบอกให้ประธานสภารับเอง เขาบอกผมอย่างนั้นผมก็เลยต้องยื่น ถ้าเราไม่ทำให้เขาไม่ได้ เขายังเสียสละแม้แต่ชีวิตเขาจากเราไปแล้วเราอยู่ตรงนี้เราก็ต้องทำให้เขา คนอื่นไม่ทำไม่เป็นไรแต่กวปจะทำ เพราะว่าถ้าไม่มีเขา ถ้าเขาไม่เสียชีวิตไม่มีเขาบาดเจ็บผมถามจะได้นายกนี่เหรอจะได้รัฐบาลนี่เหรอ ฉะนั้นคนที่เป็นตัวแทนเข้าไปนั่งในสภาต้องมีสามัญสำนึกสูงกว่าพวกเรา และไอ้คนที่ทำให้เขาเสียชีวิตไอ้คนที่ทำให้เขาตาย บุคคลคนนั้นต้องรู้จักกับเนื้อกับตัวกับใจสร้างคุณงามความดีตอบแทนคนที่เสียชีวิตและตอบแทนคุณแผ่นดิน ฉะนั้นกวปย้ำให้กับพี่น้องได้ทราบว่า ชัดเจน องค์กรอิสระต้องเลิกยกทิ้งไปที่ไม่ได้ที่ไม่ได้มีประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนเดี๋ยวผมจะให้รื้อองค์กรแต่ตึกเอาไว้นะองค์กรคือตัวบุคลากรน่ะอย่างอำมาลาเนี่ยฮะ เอาไปอมกล้วยอยู่ที่บ้าน คือคุณไม่ต้องมาเป็นสิทธิมนุษยชนหรอกครับคุณเนี่ยสิทธิ์อะไรคุณก็ไม่ได้มีได้สิทธิ์อย่างเดียวคือเป็นนั่งอมกล้วยอยู่ที่บ้าน สิทธิ์นั้นคุณได้ไปแน่นอน คือคุณอยู่ตรงนี้เนี่ยมันก็ขวางหูขวางตา แล้วก็ปปชไอ้โป้งเหน่งหัวล้านไอ้นี่ต้องตบสักทีหนึ่ง กกต มันจะหมดวาระอยู่แล้วเรื่องผู้ว่ากทมมันบอกว่าสามสิบวันมันไม่สามารถวินิจฉัยไม่สามารถตัดสินได้นี่มึงล่อจะครึ่งปีแล้วมึงทำอะไรกันอยู่ หรือมึงจะให้มันหมดเวลาไปอย่างนั้นถ้าไม่ทำงานกระชากคอลงมาแล้วก็ โดนไม่ใช่น้อย เนี่ยฮะสิ่งเหล่านี้เราต้องลื้อออก แต่องค์กรน่ะเราตั้งเอาไว้แต่บุคลากรเราลื้อออก ตุลาการศาลปกครองสี่คนที่วินิจฉัยน้ำผิดบกพร่องนั่นต้องออก ถ้าจะอยู่ไปสร้าง ตุลาการศาลปกครองให้อยู่ข้างแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วให้วินิจฉัยอยู่ตรงนั้นเลยห้ามขึ้นมา วันไหนน้ำมาปล่อยแม่งไหลไปตรงนั้นก่อน แล้วรัฐบาลที่จะทำเขาเรียกอะไรผัดเวใช่ไหม ผัดเว ผัดเวอย่างเงี้ย เราก็จะทำมุ่งตรงเข้าไปสู่บ้าน ตาผู้ว่าสุขุมพันธ์เลย เห็นป่ะฮะ นายกยิ่งลักษณ์มาฮะ ท่านเป็นคนน่ารัก นะครับ ไปไหนก็มีแต่คนต้อนรับมันตรงข้ามกันชัดเจนเลยคนทำดีไปที่ไหนมีแต่คนต้อนรับอีกคนหนึ่งทำทำความเลวทรามไปที่ไหนมีแต่คนเอาหนังสติ๊กไล่ยิง ไปไหนมีแต่คนไล่ อันนี้ชัดเจนทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วผมจึงกราบเรียนพี่น้องเอาเป็นว่าเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับผมจะขึ้นมาพบปะกับพี่น้องต่อจากพี่หนุ่มโคราช สมศักดิ์ล้อเพชรรุ่งเรืองแล้วก็ต่อด้วยพี่หนุ่มแล้วก็ต่อด้วยผมฉะนั้น เรายืนยันกันชัดเจนว่า เราต้องการให้แก้กฎกติกา แล้วก็บรรจุสวัสดิการชีวิตของประชาชนเข้าไป ทุกอย่างอำนาจต้องคืนสู่มือพี่น้องประชาชนแล้วยกเลิกสามศูนย์เก้า พลเอกเปรม ก็นำไปส่งที่วัด เอากันอย่างนี้นะพี่น้องนะเดี๋ยวขึ้นมาพบกันใหม่ขอบคุณมากครับ